อันนั้นก็ยังไงอีกล่ะ จะฝ่าไปทำไมนะ แล้วก็ไปอยู่ตรงกลางนะโอ้มัน มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่พี่รีบเหรอหรือว่า ยังไงพี่ตาบอดสี ผู้บ่าวสองท่านขี่รถขึ้นบนฟุตบาทไปแล้วนะ โอเคสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เรื่องทั่วไป เรื่องเล่าบนหลังรถนี่แหละนะ คิดไม่ออกก็เลยเกริ่นไปโน่นไปนี่นะครับ โอเค ผมกำลังจะไปทำงานนะแล้วก็ปวดฉี่มากเลยนะครับตอนนี้เก้าโมงกับสามสิบสี่นาทีแล้วผมต้องไปถึงที่โรงแรมใบหยกสกาย ให้ทันก่อนสิบโมง ก่อนขึ้นรถมองหลังหน่อยนะ เผื่อก้าวขาแล้วไปฟาดใส่ ปลายคางใครเข้านะ <laughs> เอาละ มองหลังให้ดีไม่มีก็ไปนะครับ มองบนอากาศด้วยเผื่อนกขี้ใส่ เรื่องเล่าบนหลังรถวันนี้ผมอยากจะบอกว่าแตรรถของผมได้ พังไปแล้วนะครับพังไปแล้ว แต่คำว่าพังเนี่ยมันจริงๆมันไม่ได้พังหรอก วันนี้นะครับผมได้ใช้แตรรถดู ไม่ติดครับ กดแตรไปแล้วไม่ดัง เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้ผมก็โอเคไม่เป็นไรขับไปก่อนนะครับ ขับไปขับไปขับไปจริงๆมันไม่ติดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแหละนะ เออแต่ผมก็ด้วยความที่รีบนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมองให้ดีก่อนนะเผื่อมีมอไซค์ซิ่งมา เออไม่ต้องมอไซค์อ่ะรถยนต์ก็ได้เอานะ <laughs> ก็ไม่ก็ไม่ได้ตรวจดูอะไรนะครับตอนเช้าผมรีบเข้างานด้วยแหละ จากนั้นขากลับนะ ก็เลยบอกศรีภรรยาว่าเออเนี่ยแต่รถเราไม่ดังนะ เมื่อมาถึงที่บ้านนะครับก็ได้จอดรถแล้วก็ตรวจสอบดูว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรวะลองดูซิว่า เผื่อจะมีอะไรแก้ปัญหาด้วยตนเองได้แล้วก็ ถ้ามันหาอะไรไม่เจอจริงๆผมจะไปเปิดคู่มือดูนะครับ ชะโงกดูก่อนนะ จากนั้นพอ ก้มไปลงเอ้ยก้มลงไปดูบริเวณที่ ด้านหลังของล้อหลังอ่ะเอ้ยไม่ใช่ล้อหน้าพูดผิด ตรงบริเวณหม้อน้ำนะ ผมสังเกตเห็นเลยว่าสายไฟมันขาดนะสายไฟมันขาดมันขาดตรงขั้วตรงอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ เออนะเศร้าไปนะครับเศร้าไป คำว่าก็เยอะเหลือเกินนะช่วงนี้ มาย้อนฟังตัวเองดูแล้วว่าเฮ้ย เราพูดคำว่าก็เยอะเกินไปนะ ผมฟังแล้วก็รู้สึกว่ารำคาญตัวเองนะ นะ ประมาณนั้นนะครับเมื่อกี้ก็ยังมีก็อยู่เอาเป็นว่าจะพูดก็ให้มันน้อยลงกันแล้วกัน อืมมัน มันน่าจะเป็นนิสัยเสียของผมนั่นแหละที่เราต้อง ปรับปรุงนะ เหลืออีกกี่นาทีเนี่ย ครึ่งนาทีนะครับ คันนี้เป็นอะไรนี่ เอช อี วี เอ่อ ไฮบริดเหรอ ไอผมก็ไม่รู้เรื่องสเพเฮระของรถยนต์สักเท่าไหร่หนึ่งนะ อืม รู้แต่ว่าไอ้นี่น่าจะเป็นไฮบริดไอ้นี่น่าจะเป็นรถยนต์ เพียวๆแบบน้ำมันจ๋าอย่างเงี้ย แต่ช่างมันเถอะ <laughs> นะ เอาเป็นว่าอีก กี่วันเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนี่หว่าเฮ้ยตังออกนี่หว่าเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะว่าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตังออก นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่ เรื่องประเด็นอะไรสำคัญ มันสำคัญตรงที่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยผมจะเอารถเข้าศูนย์แล้วนะ แน่นอน เช็คระยะใหญ่นะครับ มันมีอะไรบ้างล่ะ โอ้โหมันมีเปลี่ยนหัวเทียนสี่หัว <laughs> เออนะ น้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรก อะไรอีกล่ะ เออน้ำมันเครื่อง นะครับ น้ำหล่อเย็นพูดไปแล้วเนาะ ไม่รู้สินะแต่ว่าเยอะนะครับเช็คระยะใหญ่ครั้งนี้ แล้วผมก็จะให้เขาทำให้เอ่อทำเบรกให้ด้วยเอ้ยไม่ใช่ เอาดับซะงั้น เขาเรียกทำอะไรทำแตรเออ ผมว่าตันนะคิดว่าไปได้ไหม ZX-6R ไปได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ แคบกว่านี้ก็ไปได้ พันน่ะ พูดมาแล้วเหมือนเก่ง <laughs> ไฟแดงนะไฟแดงนะ ระวังนะระวัง ระวังมันจะมีคนข้ามถนนนะเพราะฉะนั้นถ้าเราขับรถ ถิ่นนี้บ่อยๆเราจะรู้ดีว่าเออสภาพ เขาเรียกอะไรอย่างที่ผมเคยสอนไปนะในวิดีโอเก่าๆโน่นน การอ่านบรรยากาศนะเอ๊ะรถมันชะลออะไรกันมันจอดอะไร เราควรจะสงสัยนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันจอดตูไปแล้วตูไม่สนใจเพราะแสงดากเลเซอร์อะไรแล้วตูก็พุ่งไปไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ดูด้วยนะ เผื่อมันมีเผื่อมันมี ค่อยๆไปนะลุงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเวลาเยอะลุงเวลาเยอะ เวลามีให้สำหรับทุกคนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแย่งกัน เลี้ยวออกไปนะดูหน่อย ค่อยๆไปค่อยๆไปอย่าไปสีรถเขา เออนะ ในอดีตสมัยผมอ่อนหัดผมขับ Ninja สี่ร้อย เลี้ยวซอกแซกอย่างนี้แหละนะกะระยะอะไรไม่เป็นเนี่ย สี ไปสีแบบ ท้ายรถเขาอะเนี่ยเวลาเลี้ยวอย่างเงี้ยแต่ว่าจากซ้าย เออจากขวาไปซ้ายนะ สีเคลือดเลยนะครับ ขอโทษขอโพยกันแทบไม่ทันนะฮะ แต่เขาไม่เอาเรื่องนะแต่สีเป็นรอยเลยนะสีเป็นรอยเลย ผมออกจากขวาไปซ้ายใช่ไหม นี่นี่นี่เดี๋ยวทำให้ดูเฮ้ย ไม่ใช่ทำแบบสีเขานะ ไอ้ซอกรถติด โอ้โหหนีกันซะแล้ว ว่าจะยืมรถเป็นตัวอย่างสักหน่อย ห้าห้าสี่ ไอ้ซอกรถติดเมื่อสักครู่นี่เดี๋ยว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  มันมีรถออกมามันมีรถออกมา ผมจะยืมคันไหนดีวะโอ้โหหลบกันหมดเลย เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะ <laughs> ในซอกรถติดผมเปลี่ยนจาก ขวาไปซ้ายอย่างนี้นะนี่นี่นี่อ่านะ แบบว่าตัดแบบหนักๆอ่ะนึกออกไหม เอาเป็นว่ามุดเออนะผมไม่รู้จะอธิบายอย่างไรนะ นิยามไม่ออก อ่ะผมจะคิดว่าท่านผู้ชมเข้าใจก็แล้วกันนะ อ่ะนี่เลยนี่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 ผมเปลี่ยนจากตรงนี้นะ แล้วก็ปาดไปซ้ายนะครับ อ่า แล้วไอ้ท่อไอเสียผมนะไปโดน ไปโดนตูด ด้านหลังฝั่งซ้ายของเขานะ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นลงเป็นรอยไป นะฮะแต่ผมก็จอด จอดขอโทษเขาเลยนะจอดขอโทษข้างหน้าต่างเนี่ย แล้วรถมันก็ติดมัน มันก็ติดกันอยู่ตรงนั้นนะนะ เออผมก็จอดข้างๆเขาเลยเผื่อเขาจะเรียก เอ่อค่าเสียหายเรียกคุยอะไรแบบเนี้ยนะ ผมจอดเลยแต่เขาไม่พูดอะไรนะครับ อ่าเขาไม่พูดอะไรเป็นพี่สาว เป็นพี่สาวน่าจะอายุสัก เท่าไหร่อ่ะ เกือบสามสิบเอ้ยเกือบสี่สิบแล้วมั้งตอนนั้นนะ ตอนนั้นอยู่หน้ารามเอ้ยไม่ใช่หน้ารามดิไอแยกคลองตันนะแยกคลองตัน สีข้างไปเลย พอไฟแดงเอ้ยพอไฟเขียวปุ๊บใช่ไหม เขาออกตัวไปก่อนครับ ส่วนผมก็เออนึกว่าจะเรียกคุยอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็คิดในใจเลยว่าเออเขาถ้าเขาเอาเรื่องเขาคงเรียกเราคุยแล้วแหละ แต่เขาไม่พูดอะไรนะแล้วไม่ได้มีท่าทีอะไรที่บอกว่าเออเดี๋ยวเราจอดคุยกัน ขับไปสักพักหนึ่ง เขาก็หายไปเลยผมก็ขี่มอไซค์วิ่งตามถนนเพชรบุรีไปจากแยกคลองตันนะ จากแยกคลองตันถนนรามคำแหง ถ้าเลี้ยวขวาเป็นถนนเพชรบุรีเลี้ยวซ้ายเป็นถนนพัฒนาการตรงไปก็เป็นพีดีพนมยงค์ อ่าผมเลี้ยวขวาไปถนนเพชรบุรี ขี่ไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรนะ ก็ไปเจอเขาอีกนะครับ ขอโทษเขาซ้ำอีกนะ <laughs> เขา คือแบบ ขี่ไปขอโทษไปนะเออประมาณแบบ ขอโทษแล้วขอโทษอีกนะ เขาก็เลยบอกไม่ต้องขอโทษก็ได้ทีหลังก็ระวังระวังแล้วกันนะ นั่นแหละครับไอ้คำพูดนั่นน่ะผมจำจนตายเลย จำจนวันนี้นะ ทำให้เราระมัดระวังมากขึ้น แล้วแบบเวลา เวลาเปลี่ยนเลนอะไรนี่แม่นะต้องระวังให้หมดเลย นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ ผมเปลี่ยนท่อไอเสียนะ เกี่ยวไหมเกี่ยวนะเกี่ยวนะถ้าเปลี่ยนท่อไอเสีย ที่ผมใช้ตอนเนี้ยมันเล็กกว่าท่อเดิมนะท่อเดิมนี่ใหญ่เลย พอมันเล็กลงปุ๊บสรีระรถของเรามันจะมันจะผอมลงนะทำให้เรา เลี้ยวได้ง่ายขึ้นนะ เอาจริงๆท่อเดิมมันก็ไม่เกี่ยวนะ แค่มันช่วยให้รถบางลงแค่นั้น มันอยู่ที่ว่าเราอะกะระยะพอหรือเปล่านะ ต่อให้ท่อมันใหญ่กว่าท่อเดิม มันก็อยู่ที่คนขับนี่แหละครับเพียงแต่ว่า ผมเปลี่ยนท่อไอเสียโจทย์หนึ่งเลยแต่น้อยนิดนะ เพื่อให้รถมันผอมลงนั่นแหละพูดง่ายๆเพราะว่าวงเลี้ยวคันนี้นะ สามจุดสี่ เมตรนะ ในลักษณะ เลี้ยวในลักษณะที่รถมันตรงนะตั้งตรงไม่เอียงไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกับหน้ายางไม่อะไรทั้งนั้น เกี่ยวในลักษณะตั้งรถตรงแล้วก็หัก หักซ้ายหักขวาเลี้ยวสุดนั่นแหะประมาณนั้น เออนี่ก็เรื่องเล่าบนหลังรถเล่าให้ฟังนะครับเป็นประสบการณ์ที่ ถือว่าผิดครั้งนั้นเป็นครูเลยนะผมทำตูดรถเขา เป็นรอยเลยนะเป็นรอยเลยรอยท่อไอเสียผมนี่แหละสีเข้าไปกับ กันชนหลังเขา นะฮะภาพนั้นยังติดตาอยู่เลย มันเป็นความผิดที่ มันควรจะมีครั้งเดียวนะมันมันควรจะมีครั้งเดียวในชีวิต ใช่ แล้วผมพยายามที่จะจด ที่แบบจะจดจำมันไว้นะ อะไรที่เราทำผิด ที่เป็นการแบบรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่า อะไรนะประมาทเลินเล่ออะไรเนี่ยที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราทำอย่างเงี้ยแล้วผลมันเป็นอย่างเงี้ยเราประมาทนะ เราเป็นคนที่ทำผิดต่อเขาเนี่ยเออผมจำไว้เลยนะ จำไว้เลย หลายอย่างครับไม่ใช่แค่เรื่องถ้อยเสียเมื่อกี้หรอกเรื่องเวลาบ้างนะ เวลาการตรงต่อเวลานี่ผมจะให้ความสำคัญมากๆเลย อืม คนเรามันก็ต้องมีบทเรียนชีวิตนะนะ ใช่ไหม คนเรามันต้องผ่านอะไรที่มันที่มันทำให้เราเรียนรู้ ด้านผิดด้านถูก เราก็ ต้องจดจำมันนะอ้าหมากสีดานะเจ๊หมากสีดา สนใจหมวกหมีเด้ หมวกหมีเรามันแน่นอนอยู่แล้วนะ นักท่องเที่ยวนะครับ เชื่อไหมผมอยากใช้ชีวิตอย่างเขาบ้างนะ ให้ตายสิ แบบแบกเป้ท่องเที่ยวเดินไป ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยว ไม่ใช่เที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวสถานบันเทิงไม่ใช่นะ เที่ยวไปตามสถานที่ดูวัดวาอาราม ดูสถาปัตยกรรม นะเรื่องวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรมาก เรียกว่าเป็นเรื่องเล่าบนหลังรถปกติแล้วที่ไม่ได้เจาะจงอะไรเป็นพิเศษนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะพูดเกี่ยวกับ กระจกนะ กระจกมองหลังเนี่ย นะครับแต่ว่าผมทำไปแล้วนะ ทำให้ผมคิดว่า ไม่ต้องทำอีกแล้วทำครั้งเดียวพอ อันนั้นก็ยังไงอีกล่ะ จะฝ่าไปทำไมนะ แล้วก็ไปอยู่ตรงกลางนะโอ้มัน มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่พี่รีบเหรอหรือว่า ยังไงพี่ตาบอดสี <laughs> ฉันก็ไม่รู้นะว่าพี่คิดอะไรอยู่ หรือมันมันยังไงล่ะฮะ เอาจริงๆนะผมก็ไม่รู้อันนี้ก็ตาบอดสีอีกแล้วหนึ่งนี่ <laughs> นี่คือเมืองไทยครับนี่คือเมืองไทย ทำผิดกันจนเป็นเรื่องปกตินะ จนคิดว่าเป็นเรื่องปกติดีกว่าไม่ใช่เรื่องปกตินะ ก็ตามนั้นนะครับ แล้วแต่เจ้าเลย ดูต่อไปครับเขาจะเกิดโดนรถชนหรือไม่ ผมนี่บันทึกไว้เลย รอดู ไม่อยากให้เขาเกิดอุบัติเหตุหรอก ไม่ใช่ดิไม่อยากให้คนอื่นซวยเพราะเขา ใช่แล้วใช่ไหมช่วย ตอนนี้ผมเหลือสิบสามนาทีนะ เราเสียเวลากับไฟแดงเมื่อสักครู่นี้ไป ไม่รู้กี่นาทีเหมือนกัน ไอตัวผมไม่อยากขับเร็วนะครับแต่ว่าผมเหลือแค่สิบสามนาที หากหลังจากนี้มีอาการสวิสวัสอะไรก็ต้องขออภัยด้วย แต่ผมจะพยายามให้เร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุด เท่าที่ตัวผมจะสามารถทำได้ แน่นอนปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมทางด้วย ผมเคยบอกนะครับว่าเหนือสิ่งอื่นใดแล้วนี่มันก็คือชีวิต นะ อะไรล่ะมันจะสำคัญไปกว่าชีวิตของเรา นะ นะครับ ผมต้องต่อเวลาก็จริงนะ แต่เราก็ต้องประเมินด้วยว่าเฮ้ย สายกับชีวิตคุ้มค่าไหมนะฮะ แต่พูดถึงมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะเราก็ประเมินดูว่าเออเราสามารถเร่งได้ไหม เกินเลยได้แค่ไหน ก็ค่อยว่ากัน แม้รถ ZX-6R จะมีระบบเบรกที่ดีนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเอาอยู่ทุกสถานการณ์ ไม่มีสิ่งใดที่จะ ดีไปกว่าการ ควบคุมจิตใจตนเอง ใช่ ถ้าเราเลินเล่อเกินไปจนไม่สนพระแสงดากเลเซอร์ จนไม่สนเขาเรียกว่าอะไร ขอบเขตของตัวเอง หรือกฎหมาย มันก็ซี้แงแก่กันได้นะ โอเคผมอาจจะขับดูเดือดนิดนึง แต่ก็พยายามไม่ดูเดือดหรอก รถอย่างผมนี่มัน รอบปลายนะรอบกลางรอบปลาย ต้นมันก็มีแหละแต่อย่าให้กลางกับปลายมันมาเลย มันโหดร้ายมาก <laughs> ผมพยายามคุมมันอยู่นะ แต่ตอนนี้รถติดแล้วนะรีบไปก็เท่านั้น กระแทกคันเร่งก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะว่ามัน มันไม่ประหยัดน้ำมันเอาเสียเลย จอดไหมจอดไหมดูนะดูนะดูนะ ถึงแม้จะรีบนะแต่ผมก็ไม่พับกระจกนะครับเพราะว่า มันมีไว้มองหลังนะ พับกระจกไปนี่ตาบอดทั้งหลังเลยนะ ไม่ต่างกัน หมายความว่า เราเสี่ยงไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยถ้าเราไม่มีกระจกมองหลัง ในโจทย์ของผม ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละกระจกมันมีไว้มองหลังเพื่อให้เราประเมินสถานการณ์ข้างหลังได้เมื่อเราเห็นนะเมื่อเรามอง สายสิบเอ็ดขึ้นสะพานเราต้องต่อตูดสายสิบเอ็ดอย่าไปตัดหน้าเขา มองหลังให้ดีเห็นไหม เสร็จแล้วก็ชะโงกมองหน่อยเพราะว่ารถมันใหญ่ เทศกิจแอร์กรุงทองโอ้โหโคตรเย็น ไม่มีวันไหนแอร์กรุงทองไม่เย็นนะยกเว้นวันที่ ห้างมันปิดนะ ไม่มีจริงๆครับ จอดไหมคนข้ามไหมยังไง ไม่มีนะครับหนุนข้ามหนึ่งอยู่ไกล ไม่เห็นให้ไม่ได้ ผมเหลืออีกสิบนาที รวมถึงหาที่จอดและรวมทั้ง การเขียนจอดรถเก็บรถมีคนข้ามมีคนข้ามเห็นว่าแวบเมื่อกี้ใจเย็นใจเย็น มีอีกไหมไม่มีนะไม่มีไปนะ อย่าตัดนะพี่ชาย น่ากลัวมาก เจ็ดสามจอดไหมเจ็ดสามออกขวานะ คันนี้เข้าโรงแรมนะครับนี่ รอดูรอดูผมเหลืออีกเก้านาที รีบเท่าที่รีบได้นะ แต่จะไม่ให้มันเกินตัว เออ ทางตรงยาวมีคนข้ามหนึ่งสองเสื้อดำไกลสุด โอ้ยแรงดึงมันดีมาก ฉันก็ปวดฉี่นะอย่างที่บอก หวัดดี โอเคทักทายสาวโอ แล้วก็น้ำมนต์ อืมจากการประเมินแล้ว ด่วนเลย <laughs> มีไหม มีน้องส้มนะน้องส้มหนึ่งคันมิสเตอร์จอห์น มิสเตอร์จอห์นแล้วก็ ตรงนี้นะครับเวฟ ขยับอะไรนะฟีโน่ แล้วก็เวฟคันนี้ให้ตรง จบข่าวได้แล้ว ปวดฉี่นะครับปวดฉี่ ขออภัยในความไม่สุภาพ นะ แล้วก็ขอบคุณที่ท่านด่า เอ้ยไปไหน ปวดฉี่ <laughs> ปวดฉี่ โอเค นั่นคือสาวโอนะ สาวโอกับน้ำมนต์ อ่า รู้ไหมสิ่งที่ควรทำก่อนที่ท่านจะขับขี่รถจักรยานยนต์นะ ท่านควรฉี่ให้เรียบร้อย <laughs> ท่านควรฉี่ให้เรียบร้อยแล้วท่านไม่ควรกินน้ำ นะ แล้วแต่คนนะครับ เออ เวลาตั้งขาตั้งรถนะ สายตาท่านต้องเห็นว่าขาตั้งมัน มันยังไง มันอยู่ในสภาพที่ดีอืม ที่ตั้งแล้วมั่นคง บางคนตั้งขาตั้งมา ไม่ดูอะไรเลยนะ ตั้งขาตั้งเสร็จปุ๊บ เอียงรถเลย ไม่ได้ดูเลยว่าเอ๊ะขาตั้งมันอยู่ตำแหน่งที่ดีไหม อุ้ย ไม่ได้ล็อกคอเหรอ เสียงลมหายใจแรงหน่อยนะ ขอโทษนะพวกซุปเปอร์ครับ ฉันต้องใช้ skill ในการเข็นรถขั้นเทพแล้ว โอเค นะ พอตั้งขาตั้งไปขาตั้งดีดกลับปุ๊บ ยังไงครับล้ม เออล้มแปะคุ้มไหมไม่คุ้มเลยนะ เสียเวลาดูนิดนึงนะครับ เสียเวลาดูนิดนึง เป็นไปได้ก็ฝึกเข็นรถด้วย นะครับ เวลาเข็น ไม่ต้องคว่ำรถยืนข้างตัวรถอย่างนี้ เอามือนี่ ดันไปนะดันไป ดันไป สายตามองไปที่จุดที่เราต้องการเข็นนะครับนี่ อย่างนี้ แค่นั้นเองนะ ก่อนจะเข็นรถก็ ต้องรู้เกี่ยวกับสมดุลรถด้วยนะ เออ เรียบร้อยครับ แล้วก็ดูว่าไอ้ข้างๆเนี่ย เวลามันเอาขาตั้งคู่ลง แล้วมันเอียงข้างจะทับรถเราไหม ถ้าคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ ก็หยับรถเขาหน่อยนะเออ ให้เขาได้ ง่ายๆอันนี้หมวกของพี่พึ่ง อันนี้หมวกของพี่หนุ่มนะครับ คันนี้ เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับผมออกทริปด้วยกันแล้วนะ ที่เขายายเที่ยงนะครับ อ่า แล้วก็ลำตะคอง รวมถึงวัดพระขาว ที่สระบุรีนี่ผมไปกับพี่พี่หนุ่มนะครับ คันนี้เลย สามารถไปย้อนดูได้นะ สนุกสนานครับผมไปกับแฟน พี่หนุ่มไปคนเดียวนะ ขี่ เอ็น แม็กซ์ วิ่งตามกันไป รู้ไหมใช้ความเร็วกันเท่าไหร่ ไม่เกินเจ็ดสิบห้าครับ มีแปดสิบ เก้าสิบบ้างช่วงที่แซง นะ ที่เหลือ เจ็ดสิบห้าครับวิ่งตามตูดกัน วิ่งชิดซ้ายทั้งทางเลยนะ อืม หมายถึงถ้ารถมัน อ่าโล่งๆนะ แล้วก็ถ้า อารมณ์แบบรถติด รถเข้ากรุงเทพเยอะๆก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการวิ่งในกรุงเทพ อืม เออมุดนี่แหละครับมุดเลย มุดปกติ ตั้งแต่สระบุรีไอ้มวกเหล็กเลยอะ จำได้ว่ารถติดนะครับ มุดตั้งแต่มวกเหล็ก ยันในกรุงเทพ แต่มันเป็นข่าวร้ายตรงที่ว่า หลังจากที่ผมกับพี่หนุ่มเนี่ยออกสตาร์ทกัน หกโมงเช้า หกโมงครึ่ง เกือบหกโมงครึ่งก็แล้วกัน นะครับที่ รังสิต พอไปถึงที่ลำตะคอง เวลาแปดโมงครึ่ง ได้ทราบข่าวร้ายครับว่า เพื่อนร่วมงานเสียชีวิตเมื่อคืนนี้เที่ยงคืน ที่ถนนราชพฤกษ์ ขับรถยนต์เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ โดยสารในรถคันนั้นทั้งหมดห้าคน สี่คนรอดส่วน รุ่นน้องของผมที่ทำงานด้วยกันแผนกเดียวกันกับพี่หนุ่มเขาเสียชีวิตครับคนเดียว จอดรถคือถึงลำตะคองปุ๊บจอดรถปุ๊บโทรศัพท์มาจากพี่พึ่งที่เป็นแฟนพี่หนุ่ม บอกว่า น้องไอซ์เสียแล้วนะครับ ผมก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ ไปไม่ถูกเหมือนกันเลยเวอเลยแต่โอเค น้องเขาเสียแล้ว เรารู้ข่าวว่าน้องเขาเสียจริงๆ นะก็ไปไหว้พระ ที่ พระขาวนะ วัดพระขาวที่อะไรนะสระบุรี ก็ ขอให้น้องเขา หลับให้สบายนะ หลังจากไหว้พระเสร็จบ่ายสามครึ่ง ผมกับพี่หนุ่มและภรรยา ออกจากวัดพระขาวบึ่งไปที่ วัดนะแถวแถว แถวแถวสนามหลวงวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ชื่อดังๆนะครับไปจาก ออกจากนู่นบึ่งไปนู่นเลยนะ ไม่ได้กลับบ้านอะไรทั้งสิ้นเลยบึ่งไปวัดเลยเพื่อไปไหว้เพื่อไปไหว้ศพสวดอภิธรรมกับ กับเอ่อท่านอื่นเขานะ โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับนี่คือเรื่องราวบนหลังรถแล้วก็เรื่องราวของชีวิต ในส่วนหนึ่งของผมมีเยอะแยะอยากจะเล่าให้ฟังแต่ขอไปฉี่ก่อน โอเคไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ